เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีเราเข้าไปในห้องประชุม คือเตรียมข้อมูลมาอย่างดีเลยนะ แต่กลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอากาศธาตุไม่มีใครฟังหรือแบบไม่ได้รับความเชื่อถือเท่าที่ควร แหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้บอกว่าเอ่อปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราพูดเลยด้วยซ้ำ
ครับ แต่อาจจะอยู่ที่วิธีที่เราหายใจตอนที่กำลังจะพูดต่างหาก
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยแคะแกะกาวกันถึงแก่นเลย กับชุดข้อมูลที่สอนวิธีเปลี่ยนสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่า พลังงานแบบเด็กน้อย ให้กลายเป็นความน่าเชื่อถือแบบผู้ใหญ่ที่นิ่งและมั่นคง ซึ่งมันเริ่มตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ อย่างการยืนไปจนถึงเรื่องที่ลึกซึ้งอย่างสายตาเลยนะคะ
อืม
และทั้งหมดนี้มันวนกลับมาที่ไอเดียเด็ดอันนึงที่อ่านเจอเราต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย คือการกล้าที่จะเงียบค่ะ ความเงียบที่ไม่ได้แปลว่าเรากลัวหรือไม่มีอะไรจะพูดนะ แต่มันคือความเงียบที่ทรงพลัง ซึ่งมันเกี่ยวกับการยืน การหายใจของเราได้ยังไง นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกัน มาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ ที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุด แต่ในแหล่งข้อมูลบอกว่านี่คือหัวใจของทุกอย่างเลย นั่นคือการเชื่อมต่อตัวเองกับพื้นค่ะ เขาอธิบายภาพได้ชัดมาก คือไม่ใช่แค่การยืนเฉยๆ แต่ให้จินตนาการว่าลมหายใจของเรามันไหลจากหัวลงไปถึงฝ่าเท้า
ครับ
แล้วฝ่าเท้าเราก็ไม่ได้แค่วางอยู่บนพื้นนะคะ แต่มันเหมือนกำลังหยั่งรากลงไปในดินเลย รู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงที่ดึงเราไว้
ใช่เลยครับ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพ แต่มันส่งผลโดยตรงกับจิตใจ พอเราจินตนาการว่ากำลังหยั่งราก ร่างกายมันจะนิ่งขึ้นโดยอัตโนมัติ และพอร่างกายมันนิ่ง ความคิดฟุ้งซ่าน ความประหม่าที่มันวิ่งวนในหัวเรา มันก็เหมือนโดนดึงลงมาด้วย มันคือการสร้างสมอให้อารมณ์ของเราผ่านร่างกาย แหล่งข้อมูลที่อ่านมาเนี่ยเขาเน้นมากว่า ลมหายใจที่เสถียรคือจุดเริ่มต้นของการแสดงออกถึงความเป็นผู้ใหญ่เลย
เออจริงด้วยแฮะพอพูดแบบนี้แล้วนึกออกเลยค่ะ เวลาตื่นเต้นหรือกังวลมากๆ ลมหายใจมันจะสั้นๆ แล้วเหมือนมันกองอยู่แค่ตรงอกกับคอ
ครับ
แต่เทคนิคนี้มันเหมือนบังคับให้เราดึงลมหายใจให้ลึกลงไปถึงท้อง ดึงสติกลับมาที่ฐานของร่างกาย มันคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับอาการประหม่าโดยสิ้นเชิงเลย
ถูกต้องครับ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยการหายใจลึกถึงท้อง เป็นการกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย มันลดฮอร์โมนความเครียดโดยตรงเลยนะ ดังนั้นมันไม่ใช่แค่การคิดไปเองว่าเรานิ่งขึ้น แต่ร่างกายเรามันสงบลงจริง ๆ ในระดับชีวภาพเลย
โห
นี่คือเหตุผลว่าทำไมการฝึกหายใจถึงเป็นพื้นฐานของการฝึกสมาธิในหลาย ๆ วัฒนธรรม มันคือการแฮกเข้าระบบประสาทของเราเพื่อสร้างความสงบจากภายในครับ
พอเข้าใจกลไกเบื้องหลังแล้วมันยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีกนะคะ ไม่ใช่แค่ทริคทางจิตวิทยา แต่เป็นเรื่องของชีววิทยาเลย พอเรามีฐานที่มั่นคง มีสมองที่แข็งแรงแล้ว มันก็เลยน่าคิดต่อนะคะว่า แล้วไอ้สิ่งที่อยู่บนฐานล่ะ เราจะจัดระเบียบมันยังไง ซึ่งนี่ก็คือส่วนต่อไปที่แหล่งข้อมูลพูดถึงพอดีเลย คือเรื่องท่วงท่าและพลังงานที่เราฉายออกไป ประเด็นนี้อ่านแล้วสะดุ้งเลยค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่ทำบ่อยมาก
ฮ่าฮ่ายังไงครับ
คือเรื่องของแกนลำตัวค่ะ เขาบอกว่าการยืนพักขา ยืนเอียงๆเอนตัวไปข้างใดข้างหนึ่ง หรือยืนคอยื่นๆเนี่ย ต่อให้เราคิดว่ามันเป็นท่าสบายๆ แต่ในสายตาคนอื่นมันส่ง energy เด็กน้อยออกไปเต็มๆเลย
โห คำนี้คมมาก Energy เด็กน้อย
ใช่ค่ะ แล้วพอบอกว่าพอเราส่งพลังงานแบบนั้นออกไป คนรอบข้างก็จะปฏิบัติกับเราเหมือนเราเป็นเด็กด้วยโดยไม่รู้ตัว
สิ่งที่น่าสนใจคือ นี่เป็นการสื่อสารที่เกิดขึ้นก่อนที่เราจะทันได้อ้าปากพูดด้วยซ้ำครับ ภาษากายมันทรงพลังกว่าที่เราคิดเยอะมาก การที่เรายืนแกนตรง หลังตรง ศีรษะตั้งตรง มันเป็นการส่งสัญญาณไปในระดับจิตใต้สำนึกของคนรอบข้างว่า ฉันอยู่ที่นี่ ฉันพร้อม และฉันควบคุมพื้นที่ของตัวเองได้
อืม
มันคือการแสดงอำนาจเชิงบวก โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยสักคำ ลองนึกภาพตามสิครับ ระหว่างคนที่ยืนตัวตรงนิ่ง ๆ กับคนที่ยืนโยกไปโยกมาขยับตัวตลอดเวลา เราจะให้ความเชื่อถือกับใครมากกว่ากัน
ชัดเลยค่ะ ชัดมาก แล้วมีประโยคหนึ่งที่ชอบมากเป็นพิเศษ เขาบอกว่าข้างในเราจะเด็กช่างมัน แต่ให้ลมหายใจเราเสถียรให้ได้ ประโยคนี้มันเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างเลยนะ มันบอกเราว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้รู้สึกมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนถึงจะทำตัวให้ดูมั่นคงได้
ใช่เลย
ต่อให้ข้างในจะยังสั่นๆอยู่ แต่เราคุมเกมนอกสนามได้
ภาวะทางจิตใจมันเชื่อมโยงกันแบบสองทาง ไม่ใช่แค่จิตใจสั่งร่างกาย แต่ร่างกายก็สามารถส่งข้อมูลกลับไปเปลี่ยนสภาวะจิตใจได้เหมือนกัน
อ๋อ
การที่เราบังคับตัวเองให้ยืนตรง หายใจลึกๆ มันไม่ใช่แค่การแสดงละครให้คนอื่นดู แต่มันคือการส่งสัญญาณกลับไปที่สมองเราว่า เฮ้ย สถานการณ์นี้เราเอาอยู่นะ ไม่ต้องตื่นตระหนก
เดี๋ยวนะคะ นี่มันเจ๋งกว่า fake it till you make it อีกนะ
ครับ
เพราะอันนั้นมันเหมือนแค่แสร้งทำ แต่หลักการนี้มันคือการใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือเพื่อเปลี่ยนเคมีในสมองจริง ๆ มันคือ biohack เพื่อสร้างความมั่นใจ ไม่ใช่แค่การปรับทัศนคติ
เป็นคำจำกัดความที่ยอดเยี่ยมเลยครับ Biohack เพื่อสร้างความมั่นใจ มันคือการสร้างวงจรเชิงบวกขึ้นมา เริ่มจากปรับท่าทางให้มั่นคง แล้วท่าทางนั้นส่งผลให้ลมหายใจลึกและเสถียรขึ้น
ค่ะ
ลมหายใจที่เสถียรก็ช่วยให้สมองสงบ ลดความเครียด พอสมองสงบ ความคิดก็จะปลอดโปร่งขึ้น การแสดงออกทางสีหน้าแววตาก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งก็นำเราไปสู่ประเด็นถัดไปที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
ค่ะ พอเราจัดการเรื่องภายนอก อย่างร่างกายและท่าทางได้แล้ว แหล่งข้อมูลก็พาเราเจาะลึกลงไปในเรื่องของจิตวิทยาเบื้องหลังสายตา ซึ่งเป็นอะไรที่ทรงพลังมากในการสื่อสาร เขาเปรียบเทียบมุมมองของคนสองแบบได้เห็นภาพมากค่ะ แบบแรกคือคนขี้กลัว เวลาจะมองหน้าใคร สมองจะทำงานอัตโนมัติเลย เขาจะตัดสินฉันไหมนะ
อืม
เราแต่งตัวดูโอเคหรือเปล่า เขาจะคิดว่าเราพูดจาไม่รู้เรื่องไหม คือโฟกัสทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวเองและความบกพร่องของตัวเอง
ครับ คือมันวนอยู่ที่ตัวเองหมดเลย
ใช่ค่ะ แต่คนอีกแบบคือคนมั่นใจ เวลาเขามองคนอื่น เขาจะมองแล้วคิดว่า อืม เขาก็เป็นคนเหมือนเรานี่แหละ มีวันที่ดี มีวันที่แย่ มีความกังวล มีความฝันเหมือนกัน
การเปลี่ยนมุมมองตรงเนี้ยมันคือการพลิกเกมทางจิตวิทยาทั้งกระดานเลยครับ เพราะมันคือการย้ายจุดโฟกัสจากตัวเองออกไปสู่คนอื่นในเชิงบวก แหล่งข้อมูลใช้คำที่สวยมากคือ ให้ฝึกมองด้วยสายตาของความเมตตา
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่การทำตัวเป็นคนดีนะ แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดสุดๆเลย
แต่มีคำถามนิดนึงนะคะ ในสถานการณ์ที่ต้องแข่งขันสูงๆ อย่างการเจรจาธุรกิจ ถ้าเรามองคู่เจรจาด้วยความเมตตา มันจะไม่ถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอหรอคะ มันจะเสี่ยงทำให้เราดูไม่น่าเกรงขามหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกัน ความเมตตาในบริบทนี้ ไม่ได้หมายถึงความสงสารหรือการยอมอ่อนข้อนะครับ
อ๋อ
แต่มันคือความเข้าใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ มันคือการมองทะลุบทบาท ตำแหน่ง หรือความขัดแย้ง ไปเห็นว่าคนตรงหน้าเราก็มีความกดดัน มีเป้าหมาย มีความกลัวของเขาเหมือนกัน การทำแบบนี้มันไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอลงเลย ตรงกันข้าม มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นต่างหาก
แข็งแกร่งขึ้นยังไงคะ
เพราะความกลัวที่จะถูกตัดสิน มันเกิดจากจินตนาการของเราที่ไปยกให้อีกฝ่ายอยู่สูงกว่า มีอำนาจในการตัดสินเรา
แต่ทันทีที่เราใช้สายตาแห่งความเข้าใจ เรากำลังดึงเขากลับลงมาอยู่ในระนาบเดียวกันกับเรา
อ๋อ
คือระนาบของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียม เมื่อไม่มีใครอยู่สูงกว่าใคร อำนาจในจินตนาการนั้นก็หายไป ความกลัวของเราก็จะลดลงอย่างมหาศาล พอเราไม่กลัว เราก็จะคิดได้เฉียบคมขึ้น ฟังได้ดีขึ้น
เก็ตเลย
และตอบโต้ได้อย่างมีสติมากขึ้น มันคือการปลดอาวุธของความกลัวในใจเราเองก่อน ซึ่งจะทำให้เราคุมเกมได้ดีขึ้นมากครับ
มันไม่ใช่การแสดงความอ่อนโยนออกไป แต่การปรับมุมมองข้างในเพื่อลดความประหม่าของตัวเอง พอเราไม่มัวแต่พะวงว่า เขาจะคิดกับเรายังไง เราก็จะมีพลังสมองเหลือไปคิดว่า เราจะเข้าใจสถานการณ์นี้ และหาทางออกที่ดีที่สุดได้อย่างไร พลังงานมันเปลี่ยนจากตั้งรับ เป็นเชิงรุกทางความคิดทันทีเลย ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และผลพลอยได้ที่น่าทึ่งก็คือพอเราเลิกส่งพลังงานของความกลัวออกไป แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานของความนิ่งและความเข้าใจ อีกฝ่ายจะรับรู้ได้ในระดับจิตใต้สำนึก เขาก็จะรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายมากขึ้นเมื่ออยู่กับเราโดยไม่รู้ตัว
อืม
ซึ่งนั่นยิ่งทำให้การสื่อสารราบรื่นขึ้นไปอีก
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ไอเดียเรื่องการกล้าที่จะเงียบที่เราคุยกันตอนแรก มันก็เลย make sense ขึ้นมาทันทีเลยนะ
ครับ
ตอนแรกถ้าพูดถึงความเงียบในบทสนทนา เราอาจจะนึกถึงความอึดอัด การไม่รู้จะพูดอะไรต่อ แต่พอเราเอาทุกอย่างมาประกอบกัน ทั้งการยืนที่หยั่งราก ลมหายใจที่เสถียร แกนลำตัวที่ตั้งตรงและสายตาที่เป็นมิตร ความเงียบตอนนี้มันไม่ใช่ความว่างเปล่าอีกต่อไปแล้ว
ไม่ใช่เลย
มันกลายเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยพลัง มันคือความนิ่งที่มาพร้อมกับความมั่นคงจากข้างใน มันเหมือนความเงียบก่อนที่วาทยกรจะยกไม้บาตองขึ้นนะคะ ไม่ใช่ความเงียบของเวทีที่ว่างเปล่า แต่เป็นความเงียบที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพ
ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่ความเงียบของคนที่จิตใจล่องลอยไปไกล อยากจะหนีออกจากตรงนั้นเต็มแก่
อืม
การฝึกเรื่องร่างกายและลมหายใจทั้งหมดที่ว่ามา มันก็คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยภายในตัวเราเอง เพื่อให้เราสามารถอยู่กับความเงียบนั้นได้อย่างสบายใจ สามารถใช้ความเงียบนั้นเพื่อฟังเพื่อคิด โดยไม่รู้สึกกดดันว่าต้องรีบพูดอะไรโง่ๆออกไป เพื่อทำลายความอึดอัด
เหมือนเราสร้างบ้านที่แข็งแรงไว้ในตัวเราเอง
ครับ
พอเรามีบ้านที่มั่นคงแล้ว จะพายุเข้าหรือจะเงียบสงัด เราก็ไม่กลัว สามารถเผชิญหน้ากับทุกอย่างได้จากพื้นที่ที่สงบและปลอดภัยข้างใน
เปรียบเทียบได้ดีมากครับ ความเงียบของคนที่ไม่มั่นคงคือสุญญากาศที่น่าอึดอัด แต่ความเงียบของคนที่มั่นคงคือพื้นผ้าใบที่พร้อมจะให้เราวาดบทสนทนาที่มีคุณภาพต่อไป
เอาละค่ะ พอเรามานั่งคุยเจาะลึกกันทั้งหมดในวันนี้มันก็ชัดเลยนะว่า การสร้างบุคลิกภาพที่น่าเชื่อถือแบบผู้ใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องของการเสแสร้งเลย
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันคือการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบของร่างกายกับจิตใจจริง ๆ เริ่มจากฐานรากคือลมหายใจและการยืนที่มั่นคง ส่งต่อไปยังโครงสร้างคือท่วงท่าที่ตั้งตรง และปิดท้ายด้วยยอดบนสุด คือมุมมองและสายตาที่เราใช้มองโลก จากที่เคยมองด้วยความกลัว ก็เปลี่ยนมามองด้วยความเข้าใจ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นทักษะที่เราทุกคนฝึกฝนกันได้ค่ะ
ใช่ครับ ทุกอย่างมันเชื่อมกันเป็นลูกโซ่จริง ๆ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ได้นำกลับไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การเปลี่ยนมุมมองที่คนอื่นมีต่อเรา ซึ่งก็สำคัญมาก แต่มีอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ถ้าเราฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ ทั้งการหายใจ การยืน การมอง จนมันกลายเป็นธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของเราจริง ๆ การรับรู้และมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้าง นั่นอาจจะเป็นการค้นพบที่ทรงพลังที่สุดจากการเดินทางครั้งนี้ก็ได้ครับ